สวัสดีค่ะชื่อมิ้นค่ะ คือจริงๆเป็นคนที่ชอบกินชานมมากๆค่ะแล้วก็กินหลายแบรนด์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจแล้วก็ลองไปศึกษาดูค่ะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ตอบโจทย์เราเพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจแรกที่อยากจะเริ่มต้นแล้วก็ชาก็อร่อยดี
ตอนบ่ายนี้เราจะเริ่มเรียนชงชากันแล้วลูกค้าคิดว่าจะได้กินเมนูอะไรบ้างคะ
โอ้โหจริงๆอยากลองหลายๆเมนูที่ตัวเองไม่เคยลองทานเพราะว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของแล้วก็อยากรู้ว่าแต่ละเมนูมันอร่อยไหมหรือว่าเราชอบไหมลูกค้าจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆถ้า basic จริงๆก็คงอยากจะกินแบบชานมนี่แหละเป็นคนชอบกินชานมมาก
วันนี้ลูกค้าจะได้กินเยอะมากเลยค่ะทั้งเมนูโซดาชาผลไม้มีพวกอะไร
ๆอ่า
two-tone ด้วยนะคะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญได้เรียนทำชีสด้วยค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำนะคะชาคุมะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าเป็นแบรนด์เริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีการฝึกสอนแล้วก็ train ที่ดีมากเหมือนมาแล้วก็พร้อมที่จะทำธุรกิจได้เลยก็ถ้าเกิดใครสนใจก็แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ